บทที่ 66
โอพระบิดาข้าพระองค์ขอบพระคุณ พระบิดาการุณให้ความรัก มากนักกรุณา แด่มวลชนทุกคนทั่วไป ผู้ผิดสารภาพ กลับใจใหม่ พระองค์ทรงให้ มนุษย์ ได้เป็นบุตร พระองค์ โอพระบิดาข้าพระองค์สรรเสริญ พระองค์มีทรงเมินพระพักตรางรักศรัทธามั่นคง ช่วยทุกคน ให้พ้นเลวทรามเมตตามนุษย์ ยุติธรรม พระคุณเลิศล้ำในโลกนี้แน่นอนไม่มีใคร พระองค์ทรงประทานอาหารให้มีกิน โดยไม่มีหมดสิ้น ไม่ขาดสน ทุกคนได้รอดตายและเงินตราสิ่งสร้างประพันธ์ขอขอบพระคุณ พระเจ้าท่าน ข้าพร้อมใจกันกตัญญู ผู้บุพการีการวันนี้ไซข้ามันหมายถวายทรัพย์ ขอพระองค์ทรงรับ ทรัพย์ชัยสอย มากน้อยเท่าที่มี แดงทรงธรรมตามน้ำพระทัยทรัพย์สินเหล่านี้มีขึ้นได้ ไม่ใช่ของใคร ของพระเจ้า องค์เดียวหมดทั้งสิ้น